หน่วยปฏิบัติการกู้ภัยผสมนานาชาติกำลังลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ตึก ซึ่งเป็นสถานการณ์จำลองเหตุแผ่นดินไหวขนาด 8.9 ริกเตอร์ ในการฝึกบรรเทาสาธารณภัยนานาชาติ ภายใต้รหัสการฝึก ARF DiRex 2013 ซากปรักหักพังที่ใช้ในการฝึกถูกทำขึ้นให้มีความสมจริงมากที่สุด โดยหน่วยกู้ภัยจากเกาหลีใต้ในฐานะผู้อำนวยการฝึก โจทย์ที่ยากที่สุดของการฝึกวันนี้ คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากผนังตึกถล่มที่มีความหนามากกว่า 1 ฟุตทำให้ทุกหน่วยต้องมีการระดมสมอง และพยายามใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยเริ่มจากการใช้เครื่องมือเจาะให้เกิดรูขนาดเล็ก เพื่อสอดกล้องเข้าไปสำรวจให้แน่ใจว่าไม่มีผู้ประสบภัยติดอยู่ใต้ตัวผนังตึก เมื่อมั่นใจแล้วหัวหน้าทีมกู้ภัยจึงสั่งการให้ใช้เครื่องมือตัดทาง ซึ่งในขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญและความพยายามเกือบ1 ชั่วโมง จึงสามารถลุล่วงภารกิจ ในการฝึกซ้อมเหตุการณ์กู้ภัยเหตุตึกถล่มนะครับ สิ่งสำคัญคือการรับรู้ข้อมูลที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด และจัดเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการเข้าไปในพื้นที่นะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วคนที่เข้าไปช่วยเหลือจะไม่ตกเป็นผู้ประสบภัยครับ การปฏิบัติการกู้ภัยที่ดีไม่ได้เกิดจากการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น แต่เป็นเพราะการวางแผนและจัดเตรียมเครื่องมือให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและสถานการณ์
เรายังไม่รู้หรอกว่าข้างในจะมีผู้ประสบภัยหรือเปล่า แต่เป็นช่องทางที่เขาหน่อยเข้ามา ให้ระวังนะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแผ่นพื้นตัวข้างอาคารตัวตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำตาลเนี้ย
Provide some training with some of my other team members, and you have advanced a lot.
แพทริกไรลี่หัวหน้าหน่วยกู้ภัยจากสหรัฐยืนยันว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ดี คนที่เข้าไปช่วยเหลือต้องไม่ตกเป็นผู้ประสบภัยเสียเอง เพื่อให้ทีมยังคงประสิทธิภาพสูงสุด และไม่เป็นภาระแก่เพื่อนร่วมทีม หัวหน้าหน่วยกู้ภัยจากสหรัฐบอกว่าหน่วยกู้ภัยของไทยมีทักษะและศักยภาพที่ดีเยี่ยม สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังมีข้อด้อยในเรื่องของการสื่อสารภาษาต่างชาติ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติการระดับนานาชาติ การฝึกครั้งนี้ไม่เพียงหน่วยกู้ภัยจากประเทศไทยเท่านั้น ที่ได้เรียนรู้ทักษะและประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศ ซูนาโย หัวหน้าหน่วยกู้ภัยจากอินโดนีเซียยอมรับว่าการฝึก ARF DiRex ในครั้งที่ผ่านมา ช่วยเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริง และเป็นประโยชน์มากสำหรับอินโดนีเซีย จากเหตุภัยพิบัติ2ครั้งใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมา
Kami perlu komunikasi lah pertama, itu salah satu.
การฝึก ARF DiRex นอกจากจะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนเทคนิคการบรรเทาเหตุภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตแล้ว ยังถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของประเทศสมาชิก 26 ประเทศ กับอีกหนึ่งกลุ่มประเทศ เพื่อให้การประสานงานและวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ วชิระภูพวกถ่ายภาพ วุฒิพันธ์ เปรมสวัสดิ์ TNN 24 รายงาน